สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกห้า เนาะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สอง กับ สาม ตัวรองก็คือ สี่ กับ ห้า เนาะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า นะ สาม ศูนย์ สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า สาม สอง สี่ ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า เนาะ จับคู่ก็ สอง สาม สาม สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง สี่ สี่ สอง สาม สี่ สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สี่ นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ แปด ตัวรองก็คือ เก้า กับ เจ็ด นะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า สามตัวก็ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด หก แปด สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม มันนี่มันจะมีเบิ้ลในตัวนะ เกือบจะทุกแนวทางนะคะ มันจะมีเบิ้ลเนาะ ดูที่ ที่เราเขียนนะนะ ถ้ามันมีเบิ้ลก็รูดเบิ้ลในเด้อ อย่างสองสองนี่ก็เบิ้ล ห้าห้าเบิ้ล สามสามเบิ้ล สี่สี่เบิ้ลนะ อันนี้นะ อันนี้มีเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ กับ เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า แปดแปด อันนี้ที่มีเบิ้ล ต่อไปเป็นปกติตัวเด่น ห้ากับเก้า หกกับแปดนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด จับคู่ก็ห้า ห้าหกหกห้า ห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้าเก้าแปด แปดหกหกแปด นะ สามตัวก็เก้าห้าเจ็ดหกแปดสอง สี่หกแปด หกเก้าสาม นะคะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ หกห้าเก้า ห้าแปดเก้า อย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สามกับหก ตัวรองก็คือ ศูนย์กับแปด นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามแปด สามเก้า นะ อย่าลืมมันเบิ้ลในตัวนะคะ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกหก หกแปด นะ หกแปดสาม หกแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ หกหกแปด นะคะ จับคู่ก็ สามศูนย์ศูนย์สาม สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม แปดศูนย์ศูนย์แปด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ แต่ถ้าจะรูดเบิ้ลก็คือ สี่กับเก้าแล้วนะ เราเน้น สี่กับเก้า ตัวรองอีกตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สี่ เก้า นะ ถ้าเพื่อนๆจะรูดนะ สามตัวเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้รูดไม่ต้องนี่หรอกมันเปลือง จับคู่เอาก็ได้เนาะ เพราะว่ารูดมันโอกาสมันถูกมันก็น้อย มันเข้าเป็นบางวัน บางวันก็ไม่เข้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมจับสี่แนวทางนี้นะ นี่ เลขไหนตรงกันก็จดไว้มีแปดศูนย์ตรงกัน แปดเก้าตรงกัน หกแปดตรงกันจดไว้แล้วก็ซื้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทุกแนวทางเนาะ พิเศษปกติ วี ไอ พี มาแนวทางเดียวกันเนาะ เมื่อวานนี้เฉพาะกิจกับปกติ พิเศษกับ วี ไอ พี มันจะสู่เหยียกันเด้อ วันนี้เฉพาะกิจแตกต่างจากเขานะ เฉพาะกิจอาจจะแจกก็ได้เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนาะถ้าวันไหนอันไหนที่มันแตกต่างจากเขามันจะแจกเขานะ ระวังเฉพาะกิจจะเข้าทุกแนวทาง วี ไอ พี หรือเฉพาะกิจเด้อ วี ไอ พี เฉพาะกิจมาไหน วี ไอ พี ก็จะมานั้นนะปกติกับพิเศษ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนาะ การจะซื้อต้องซื้อที่ฉลาดนะคะ ตามที่เราบอกเพื่อนๆจะไม่เสียตังค์เนอะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ